สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี การงานถือว่ามีความราบรื่น เพื่อนร่วมงานช่วยเหลือกันได้อย่างเป็นทีมเวิร์กทำให้บรรยากาศในการทำงานเป็นไปอย่างมีความสุข ส่วนใครที่มีปัญหาแนะนำให้เข้าหาผู้ใหญ่ที่เรานับถือค่ะ หรือปรึกษาคนในครอบครัว เขาจะช่วยเหลือเราเป็นอย่างดีสำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่บ้าน หรือทำงานในกิจการของครอบครัว ทำงานในลักษณะของกงสี อย่างนี้ถือว่าดีมาก กิจการจะมีความรุ่งเรืองได้ผลกำไรที่ดี มีความสุขในการทำงาน ส่วนใครที่คิดจะเริ่มลงทุนทำธุรกิจของตัวเอง บอกเลยนะคะว่าคุณต้องหาคนมาร่วมหุ้นลงทุน อาจจะเป็นครอบครัวก็ได้ เพราะว่าตามดวงแล้ว คุณต้องทำงานแบบมีหุ้นส่วนค่ะ ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มต้นงานใหม่ ขอให้คุณอดทนประคับประคองไปก่อนในช่วงแรกๆในการทำงานนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ ในเรื่องของการเงิน ระวังการจ่ายไปในสิ่งที่มันไม่ชัดเจน หรือจ่ายอะไรไปแล้วมันไม่ได้ตามที่คุยกันไว้ตั้งแต่แรก และอีกอย่างหนึ่งให้ระวังคนที่เข้ามาแบบไม่จริงใจ มีการตีสองหน้าใส่เรา ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะคะ แล้วก็ระวังการถูกยืมเงินด้วยนะคะ ส่วนจะให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่คุณพิจารณาดูนะคะ
ความรักของคนมีคู่ ถือว่าความสัมพันธ์ดีค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีการงอนงอนกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังรักและก็ยังห่วงใยเราอยู่นะคะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าอายุจะค่อนข้างต่างกัน เขาจะเข้ามาช่วยเหลือดูแลทุกอย่าง ซึ่งตัวคุณเองก็ยังรู้สึกว่าเขาไม่ใช่สเปค แนะนำให้คุยๆกันไปก่อนค่ะ
สุขภาพ ระวังเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ โรคอะไรต่างๆที่เป็นเป็นหายหาย แล้วก็ระวังในเรื่องของการปวดข้อมือด้วยนะคะ ระวังการถือของหนักมากเกินไปค่ะ
โชคลาภ อาจจะมีโชคลาภที่ได้มาจากการจัดการของผู้อื่น หรือได้มาจากญาติผู้ใหญ่ ถ้าเราเคยสร้างบุญบารมีในด้านนี้มา คุณก็จะมีโชคนะคะ แต่อาจจะต้องรอเวลาที่ใช่เท่านั้นเองค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลขสี่และเลขสองค่ะ